สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ NP Channel ช่องน้ำหอมของเราเอง รีวิวง่ายๆ สไตล์ NP ค่ะ วันนี้นะคะเรานำน้ำหอมจากแบรนด์สุด Luxury สุดเนียบนะคะมาฝากเพื่อนๆ แบรนด์ที่เรานำมาฝากในวันนี้ก็คือ Tom Ford นั่นเองค่ะ ทุกครั้งนะคะที่พูดถึง Tom Ford เราจะนึกถึงความหรูหรา ความเนียบ ความกริบ ความแบบว่า perfectionist นะคะ ทุกอย่างต้อง perfect ต้องสมบูรณ์ค่ะ อารมณ์ประมาณว่าหนัง 007 หรือว่า Kingsman ค่ะ เรานึกถึงชุดสูทผ้าไหมตัดเย็บอย่างดี ชุดทักซิโดสุดเนียบนะคะ หรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็อารมณ์แบบเคทวินสเลตในหนังเรื่อง Dressmaker หรือว่านางเอกไททานิกของเรานั่นเอง แล้วก็นางแบบสาวชาวอิตาลีคนนี้เลย Victorian Silvestri ค่ะ เรารู้สึกว่าหน้าเขาคือแบบ represent Tom Ford มากๆเลย ครั้งแรกนะคะที่เราได้มีโอกาสได้ลองน้ำหอมของ Tom Ford เรารู้สึกว่า Tom Ford ตีความหมายของน้ำหอมของเขาได้ค่อนข้างมีเอกลักษณ์ มีความแตกต่างจากน้ำหอมดีไซเนอร์ทั่วไป เรารู้สึกว่า Tom Ford ไม่ใช่น้ำหอมดีไซเนอร์ทั่วไป เนื้อกลิ่นของเขาไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นน้ำหอมดีไซเนอร์สำหรับเราแล้วนะคะ เขามีความ niche มากๆเลย มันมีความ complex มันมีความซับซ้อนค่ะ วันนี้นะคะเรานำ 8 กลิ่นน้ำหอมแล้วก็ 2 Body Oil ค่ะ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกัน กลิ่นเขาจะ complex จะมีความ perfectionist ขนาดไหน ไปชมกันได้เลยค่ะ กลิ่นแรกนะคะ ชื่อกลิ่นว่า Neroli Portofino ค่ะ กลิ่นนี้จะเป็นแนว Citrus Floral นะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Neroli ค่ะ Italian Bergamot แล้วก็ Sicilian Lemon ค่ะสำหรับ Neroli Portofino นะคะ ทาง Tom Ford เขาอธิบายว่า กลิ่นนี้เป็นกลิ่นหอมสดชื่น ชวนหลงไหล เหมาะสำหรับสายลมเย็นๆ น้ำใสๆที่เป็นประกายและใบไม้อันเขียวขจีของริเวราอิตาลีนะคะ คือเราเห็นภาพของอิตาลีเลยคือทะเลน้ำสีเขียว รุ่นนี้นะคะถือว่าเป็นตัวคลาสสิกของเขาเลย เขาเปิดมาด้วยความหนักแน่นของ Orange Blossom ค่ะ เป็นความ floral นะคะที่ปนมากับความ crisp ความสดชื่น ความซ่าๆเขียวๆของผลเบอร์กามอตค่ะ dry down ลงด้วยกลิ่นหอมสดชื่นของเบอร์กามอตแล้วก็ Sicilian Lemon ค่ะ กลิ่นนี้เป็นความ summer เป็นความ luxury vacation นะคะ อารมณ์ประมาณว่า Garden Restaurant หรือว่า Wine tasting ค่ะ คือนั่งชิลๆทานอาหารอยู่ใต้ต้นส้มต้นใหญ่ๆที่กำลังออกดอกนะคะ จิบแชมเปญเบาๆเก๋ๆค่ะ แล้วก็กลิ่นนี้นะคะคือ ต้องสำหรับสาวๆที่ชอบ Orange Blossom สักหน่อยค่ะ เพราะว่ากลิ่น Orange Blossom ค่อนข้างที่จะเด่นชัดมากๆเลย แล้วก็ ผลเบอร์กามอตนะคะที่แบบว่าผสมกันมาแบบว่าชัดเจนค่ะ กลิ่นนี้นะคะเราคิดว่าเหมาะกับสาวๆสักช่วงอายุสัก 30 ขึ้นไป คือกลิ่นนี้ไม่ได้เด็กมากแล้วก็ไม่ได้ทำให้ดูแก่นะคะ คือกลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นที่น่ารักน่าลองเหมาะสำหรับซัมเมอร์มากๆค่ะ กลิ่นถัดมานะคะ ชื่อกลิ่นว่า Fleur de Portofino นะคะก็จะเป็นแนว floral citrus นะคะโน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Sicilian Lemon ค่ะ Jasmine Flower แล้วก็ Acacia และ Honey ค่ะ ทาง Tom Ford นะคะเขาอธิบายกลิ่นนี้ว่าเป็นกลิ่นที่ทำให้เรานึกถึงกลีบดอก Acacia สีขาวที่ร่วงหล่นกระจายไปทั่วสวนเมดิเตอร์เรเนียนอันเงียบสงบค่ะ กลิ่นนี้นะคะเขาเปิดมาด้วยความ floral ของ Acacia ปนมากับความ citrus ของ Sicilian Lemon บางๆ ไม่เปรี้ยวมากค่ะ อมเขียวอ่อนๆ ให้ความรู้สึก delicate มากๆเลย เรารู้สึกว่า Acacia นะคะ กลิ่นเขาจะประมาณ Orange Blossom ประมาณแบบ White Floral นวลๆค่ะ แต่ตัดความ citrus ออกไปเพิ่มความเขียวๆ สดๆ เข้ามา Dry Down ของเขานะคะ เขา Dry Down ลงด้วยกลิ่นของ Jasmine อ่อนๆ floral นวลๆค่ะสำหรับกลิ่นนี้นะคะ Jasmine เขาจะเด่นแต่ไม่ได้ดูแก่ไม่ได้ดูสูงวัยค่ะ ให้ความรู้สึกเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่หน่อย ภูมิฐานมีฐานะแต่งตัวดีมีสไตล์ค่ะ ประมาณเรียบแต่ดูหรูค่ะ กลิ่นถัดมานะคะ ชื่อกลิ่นว่า Bitter Peach ค่ะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Peach ค่ะ Brush Orange Rum Infused Davana Oil นะคะ แล้วก็ Patchouli ค่ะ Bitter Peach นะคะ เป็นน้ำหอม Peach ที่ไม่มีกลิ่น Peach แบบปกติแล้วกลิ่น Peach เขาจะมีความแบบเปรี้ยวอมหวาน หอมสดชื่น สดใส น่ารักกรุบๆอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ Tom Ford เขาตีความกลิ่น Peach ของเขาออกมาคนละขั้วเลย ส่วนตัวเราแล้วนะคะ คิดว่ากลิ่นนี้ค่อนข้างจะแปลกเลย <laughs> แปลกมากด้วย กลิ่นเขาอธิบายยากเหมือนกัน เขาเปิดมาด้วยความ spicy woody เรารู้สึกว่าเขาเหมือนเหล้าบ่มผลไม้ มันคือแบบ เหล้ารัมนะคะ บวกกับพีชแล้วก็ brush orange แบบสกัดเข้มข้น คือตัวพีชแล้วก็ brush orange ที่สกัดเข้มข้นนะคะ คือมันจะหวานมาก คือแบบว่าหวานจนออกขมเลย บวกกับความ spicy woody ของ patchouli ค่ะ เขาเปิดมาค่อนข้างที่จะ complex เลย เขา Dry down ลงด้วยความ spicy ของ patchouli ความเล่าๆหวานๆขมๆตอนแรกๆนะคะ จะเบาลง เขาจะนวลขึ้นมีความ creamy แบบ sandalwood cashmeran จะเด่นขึ้นมาค่ะ ความหวานอ่อนๆของพีชแล้วก็ blush orange จะมีความแบบละมุนขึ้น ตอนแรกคือแบบหวานแบบหวานแบบหวานหวานขมไปเลย แต่พอ dry down ลงเขาก็จะแบบว่ามีความอ่อนขึ้น มีความละมุนขึ้นนะคะ บวกกับความ woody บางๆ กลิ่นนี้คือค่อนข้างที่จะ personal มากๆเลย ใครนะคะที่ชอบก็คือชอบนะคะ ใครที่เกลียดคือบอกเลยว่าเกลียดไปเลยค่ะ กลิ่นนี้ไม่ใช่กลิ่นพีชทั่วไปนะคะ เพื่อนๆท่านใดลองกลิ่นนี้แล้ว คิดยังไงกับกลิ่นนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะคะ กลิ่นถัดมานะคะ ชื่อกลิ่นว่า Tuberose Nuit ค่ะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Tuberose นะคะ Jasmine Musk Suede Accord แล้วก็ Timut Pepper ค่ะ กลิ่นนี้นะคะทาง Tom Ford เขาอธิบายว่าเป็นกลิ่น Tuberose ในยามค่ำคืน ผสมผสานกับกลิ่นหนังกลับอันนุ่มนวลและกลิ่นพริกไทยทีมุปลดปล่อยความปรารถนาอันแรงกล้าภายใต้ม่านแห่งราตรี กลิ่นมัสอันนุ่มนวลเย้ายวนใจช่วยถ่ายทอดความรู้สึกอันสดใสและความปรารถนาให้คงอยู่ตลอดไปค่ะ กลิ่นนี้นะคะเขาเปิดมาด้วย Tuberose ที่สดใสแบบว่า bright มากๆเลย ผสมมากับความ powdery ของ leather หรือว่าของหนังนั่นเองที่ไม่มีความขม แค่มาแบบว่า kick เบาๆ บางๆ แบบว่า powdery หนังแบบอ่อนๆนะคะ แล้วเขาก็ dry down ลงด้วยความ floral musky ของ Tuberose ค่ะ เขาเป็น white floral ที่ดีงามมากๆเลยใครนะคะ ที่ไม่ชอบดอกไม้ขาว เราแนะนำให้ลอง Tuberose ดูนะคะ เขาเป็นดอกไม้ขาวที่มีความ creamy ให้ความรู้สึกแบบว่า feminine จ๋าเลย แล้วก็ไม่แก่ด้วยค่ะ กลิ่นนี้นะคะเขาคือความ Luxury คือความหรูหราเย้ายวนแบบว่า expensive มากๆเลย มีความ high society old money มากๆนะคะ แต่เขาจะไม่ใช่น้ำหอมแบบ everyday look เขาอาจจะต้องใช้ในโอกาสพิเศษหน่อย เช่น แต่งงาน ไปฮันนีมูนนะคะ เรารับรองเลยว่า สาวๆ ตัวคุณจะหวานกว่าน้ำผึ้ง น้ำหอมขวดนี้คือฉีดแล้วสวย สวยมากๆค่ะ กลิ่นต่อมานะคะ ชื่อกลิ่นว่า White Suede ค่ะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Musk ค่ะ Rose Amber Leather แล้วก็ Suede ค่ะ Tom Ford นะคะ เขาอธิบายกลิ่นนี้ว่า White Suede เป็นน้ำหอมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากมัสที่หรูหรา ซึ่งถ่ายทอดแก่นแท้ของวัตถุดิบที่อ่อนนุ่มและเย้ายวน มอบมิติใหม่ที่สวยงามด้วยกลิ่นมัส เสริมด้วยกลิ่นกุหลาบเนียนนุ่มและอันพันอันอบอุ่นค่ะ กลิ่นนี้นะคะเขาเปิดมากับความ musky สะอาดสะอาด กลิ่นเขา เหมือนกับผ้าเย็นบนรถทัวร์เลย คือแบบเป็นกลิ่นผ้าเย็นสะอาดสะอาดที่เหมือนผ้าเย็นบนรถทัวร์มากจริงๆค่ะ แต่ว่ารอสักประมาณ 2-3 นาทีนะคะ กลิ่นหนังเขาจะค่อยๆเด่นขึ้นมา แต่ความ musky ก็ยังคงอยู่ผสมกับกลิ่นหนังที่มีความขม แต่ก็ไม่ได้หนักมาก แต่ยังคงมีความขม มีความหนังอยู่นะคะ เขาให้ความรู้สึกสะอาดแล้วก็เท่ในเวลาเดียวกันเลยนะคะ Dry down ของเขาผ่านไปสัก 30-40 นาที ความขมของหนังเขาจะเบาลงค่ะ กลิ่นหนังจะมีความ powdery ขึ้นนะคะ ผสมกับกลิ่นสะอาดของผ้าเย็นรถทัวร์ก็ยังอยู่ค่ะ กลิ่นนี้คือเขาเป็นน้ำหอมยูนิเซ็กนะคะ ที่สามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลย แต่กลิ่นนี้นะคะไม่ใช่กลิ่นที่ใช้ง่าย เราคิดว่าไม่ใช่ใครก็จะชอบค่ะ เขาอาจจะเลือกคนใช้สักหน่อย ใครนะคะที่อยากลองใช้น้ำหอมกลิ่นหนังที่เป็นหนังที่มีความสะอาดนะคะ เราคิดว่ากลิ่นนี้ก็เป็น soft leather ที่น่าลองค่ะ ที่กำลังดีนะคะ ที่ยังแบบไม่ได้แบบใช้ยากมาก ไม่ได้แบบคาวบอยมากขนาดนั้น เราคิดว่ากลิ่นนี้คุณผู้ชายก็เหมาะมากๆเลยสำหรับคุณผู้ชายนะคะ ที่มองหากลิ่นหนังที่แบบว่าไม่ได้ขมจนเกินไป เราก็ขอแนะนำกลิ่นนี้เลยค่ะ กลิ่นถัดมานะคะ ชื่อกลิ่นว่า Rose Prix ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแนว floral woody นะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี rose ค่ะ Bulgarian rose Szechuan pepper patchouli caramel และก็ vanilla ค่ะ Rose Prix นะคะ เป็น rose ที่มีความหรูหรา ลึกลับ เซ็กซี่มากๆ เขาเปิดมาด้วยความ fresh สดชื่นของกุหลาบสีชมพูช่อใหญ่ๆเลยนะคะ ผสมมากับความ spicy ของ patchouli เบาๆ ให้ความรู้สึกเซ็กซี่ ลึกลับน่าค้นหาค่ะ พอเขา dry down ลงนะคะ เขาก็จะมีความแห้งๆ ไม้ๆ ที่ยังคงความ floral ไว้อยู่ แต่มีความนวลขึ้น มีความ powdery หน่อยๆ หวานปลายๆนะคะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เหมาะกับสาวๆ ช่วง 20 ปลายๆ ขึ้นไป กลิ่นนี้นะคะ เขาคือไม่ได้แก่เลย เป็น rose ที่สวย เป็น rose ที่กำลังดีเลย แล้วก็ไม่ได้ดูเด็กจนเกินไป คือเขาให้ความรู้สึกแบบสวยสะพรึงของสาวๆ ในวัยกลางคนเลยนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับงานกลางคืน ปาร์ตี้ night date ที่ต้องการความดึงดูดดูดดึงความเซ็กซี่ที่มีชั้นเชิงค่ะ เรารับรองเลยค่ะว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ตกผู้ได้ไม่ยากเลยค่ะ กลิ่นถัดมานะคะ ชื่อกลิ่นว่า Rose de Malfi ค่ะ เป็นแนว floral musky นะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี Italian Bergamot ค่ะ Rose นะคะ แล้วก็ Heliotrope ค่ะ Rose de Malfi นะคะ เขาเปิดมาด้วยความหวานหอมสดชื่นของกุหลาบสีขาวปนชมพู แล้วก็ผลเบอร์กามอตนะคะ มีความเปรี้ยว อมหวานมีความ floral ที่น่ารักค่ะ สวยหวานค่ะ พอเขา dry down ลงนะคะ กลิ่น powdery ของ Heliotrope ค่ะ เรารู้สึกว่าเขาหอมแบบแป้งเด็กเลย แล้วก็ยังคงมีความ floral ของ rose อ่อนๆไว้ ให้ความรู้สึกแบบเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนขึ้นมาทันทีใครนะคะ ที่ชอบน้ำหอมแนว floral powdery กุหลาบนี้ก็คือเป็นกุหลาบที่น่ารักมากๆเลย เราว่าเหมาะกับสาวๆทุกช่วงวัยเลย กลิ่นนี้ค่อนข้างจะเป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายเลย เราคิดว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายที่สุดในบรรดาทุกๆกลิ่นของ Tom Ford ที่เรารีวิวมาค่ะ กลิ่นถัดมานะคะ ชื่อกลิ่นว่า Rose de Russie ค่ะ ถ้าเราอ่านไม่ถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมี White Pepper ค่ะ Rose Leather แล้วก็ Woody นะคะ Rose de Russie ค่ะ เขาเปิดมาด้วยความสดชื่นของกุหลาบสีชมพูเข้มนะคะ ปนมากับความหนังหนัง แต่เป็นหนังที่ไม่ขมค่ะ อารมณ์แบบกลิ่นหนังในรถที่เราเพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ กลิ่นหนังบางๆค่ะ พอเขา dry down ลงนะคะ กลิ่นหนังจะชัดขึ้น แต่ก็ไม่ได้เป็นหนังที่ขมๆแมนๆขนาดนั้นค่ะ แต่ก็ยังมีความ floral ของกุหลาบอ่อนๆนะคะ ที่ไปช่วยดึงกลิ่นของหนังให้soft ลงค่ะ รวมๆแล้วนะคะ กลิ่นนี้เราชอบช่วงเปิดเขามากเลย แต่ว่าไม่ได้อินกับตอนเขา dry down สักเท่าไหร่นะคะ กลิ่นนี้ค่ะถือว่าเป็นน้ำหอมนะคะที่เราคิดว่าสาวๆท่านใดที่กำลังมองหาน้ำหอมกลิ่นหนังที่แบบไม่ได้ดูหนังจนเกินไป ไม่ได้ดูแมน ไม่ได้ดูคาวบอยจนเกินไปนะคะ กลิ่นนี้ก็คือเป็นกลิ่นที่น่าสนใจค่ะ เขาเป็นความ floral ของ rose นะคะ ที่มากับความหนังบางๆ คือให้ความรู้สึกเซ็กซี่ ให้ความรู้สึกเท่ในตัวด้วยนะคะ ก็คือกลิ่นนี้คือค่อนข้างที่จะ personal เหมือนกันค่ะ เพราะว่าใครที่ไม่ได้ชอบกลิ่นหนัง อาจจะไม่ได้ชอบช่วง dry down เขาสักเท่าไหร่ แล้วก็กลิ่นนี้นะคะ เราคิดว่าคุณผู้ชายก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าช่วงที่เขา dry down เขาแบบไม่ได้หวานมาก แต่ว่าถ้าไม่ได้แบบไม้เรื่อง floral ในช่วงเปิด เราคิดว่ากลิ่นนี้ก็สามารถใช้ได้ในวันที่สบายๆ วันที่แบบชิลๆนะคะ ใช้ได้แบบว่าไม่ยากเลยค่ะ ตัวถัดมานะคะเป็น Solenage ค่ะ เป็น Body Oil ค่ะ เป็น Shimmering Body Oil เป็น oil นะคะที่มี shimmer อยู่ข้างใน มีความเบาบางมากๆเลย oil ของเขาคือไม่เหนียวเหนอะหนะเลย แล้วก็มี shimmer เวลาแบบว่าเราทาแล้วก็กระทบแสงแดดนี่คือจะมีความเปล่งประกาย มีความแบบว่า วิบวับวิบวับบนตัวเลยนะคะ คือกลิ่นเขาคือแบบเป็นกลิ่นที่ดีมากๆ แล้วอยากจะแนะนำมากๆเลยจริงๆสำหรับ Body Oil ตัวนี้นะคะ เขาเป็นกลิ่นมะพร้าวอ่อนๆค่ะ บวกกับวานิลลาบางๆ มีความหวานหอมนุ่มนวล มีความ musky นะคะ เขาเหมาะมากๆเลยสำหรับซัมเมอร์ใครนะคะที่กำลังมองหา oil ที่มีความเบาบางสำหรับซัมเมอร์เวลาแบบไปทะเลแบบว่าใส่ชุดว่ายน้ำใส่ชุดเปิดไหล่เปิดขาอะไรอย่างเงี้ยให้เห็นขาเรียวงามนะคะทา body oil ตัวนี้คือมันจะทำให้ผิวเราสวยขึ้นแล้วก็มีความบางเบาคือใช้ง่ายมากๆแล้วก็หอมมากๆค่ะ สำหรับตัวสุดท้ายนะคะก็ยังจะเป็น Shimmering Body Oil ค่ะ ตัวนี้จะเป็น Soleil Blanc นะคะ ตัวนี้เราบอกเลยว่าไม่แพ้ Soleil Neige เลย แต่ว่าตัวนี้มีความแตกต่างกันแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะสำหรับตัว Soleil Neige นะคะเขาจะเป็นมะพร้าวกับวานิลา แต่ตัวนี้นะคะจะเป็นกลิ่นมะพร้าวอ่อนๆผสมมากับกลิ่น amber นวลๆค่ะ ให้ความหรูหราเพิ่มขึ้นมานะคะ เราบอกเลยว่าทั้งสองตัวนี้มันแบบว่าดีงามมากๆเลยดีงามจริงๆนะคะ ใครนะคะที่กำลังมองหา Body Oil ดีๆสักขวด เราบอกเลยว่า highly recommend เลยสำหรับทั้งตัว Shimmering Oil ของ Tom Ford ทั้งตัว Soleil Neige นะคะ แล้วก็ Soleil Blanc ค่ะสำหรับความติดทนของเขาก็จะแบบไม่ได้ติดทนอะไรมากนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแค่ตัว oil ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณแค่แบบชั่วโมง 2 ชั่วโมง แต่ว่าตัว glitter เขาก็อยู่ได้ประมาณหนึ่งค่ะแต่ว่าเราบอกเลยว่าช่วงที่ทาตอนแรกๆ คือมันให้ความรู้สึกแบบว่าละมุน มันให้ความรู้สึก luxury คือแบบทะเลของเราในครั้งนี้มันคือ Luxury Vacation มันให้ความหรูหรา มีความติด glam อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือแบบดีมากเราแนะนำค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Tom Ford Private Blend ของเราทั้งหมด 8 ขวดกับอีก 2 Body Oil ของเรานะคะสำหรับเราแล้วค่ะ Tom Ford Private Blend นะคะ ถือว่าเป็นน้ำหอมดีไซเนอร์ที่มีความ niche ค่ะ เขาตีความกลิ่น ตีความน้ำหอมของเขาออกมาได้อย่างหรูหรา เนียบมีเอกลักษณ์ มีความเป็น Tom Ford สูงมากๆเลย เรื่องความติดทนของเขานะคะสำหรับเราก็อยู่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงค่ะสำหรับเราคือเขาไม่ได้แบบติดทนมากขนาดนั้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของราคาบอกเลยว่าแรงมากๆเลย ยิ่งปีนี้นะคะ 2024 ราคาเขาขึ้นไปอีกค่ะ ปกติก็แพงอยู่แล้ว ราคาขึ้นก็คือยิ่งแพงไปอีกนะคะสำหรับราคาเดิมนะคะ 30 ml นะคะ อยู่ที่ 185 สำหรับปีนี้เขาไปเลยค่ะ 195 เหรียญ 50 ml นะคะ ราคาเดิมอยู่ที่ 285 เหรียญ ราคาใหม่อยู่ที่ 300 เหรียญไปเลยค่ะ แล้วก็ 100 ml นะคะ ราคาเก่าอยู่ที่ 595 ราคาใหม่เขา 615 เหรียญค่ะ ราคาของเขานะคะก็คือจะแตกต่างกันออกไปแต่ละกลิ่นนะคะ เขาก็จะมีราคาที่ไม่ได้เท่ากันไปทุกๆกลิ่นนะคะ ราคาเขาก็จะแตกต่างกันออกไป อันนี้เป็นราคาคร่าวๆนะคะ ที่เรานำมาฝากใครที่สนใจนะคะ ก็เราแนะนำให้เช็คราคาในเว็บไซต์เขาอีกทีหนึ่งค่ะ และก็สำหรับ 3 กลิ่นนะคะ ที่เราชอบที่สุดก็คือกลิ่นแรกเลยก็คือ Rose Prix ค่ะ กลิ่นที่ 2 Rose de Murphy นะคะ กลิ่นที่ 3 ก็คือ Tuber Rose Nui ค่ะ เป็น 3 floral ที่เราอยากจะแนะนำสาวๆ ให้ได้ไปลองดมกันดูนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดชอบการรีวิวน้ำหอมของเราค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับน้ำหอมขวดถัดไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Private Blend is my own personal scent laboratory, where I create special, original fragrances.